สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี จากช่องทาง TikTok YouTube Channel Fanpage Facebook Twitter รวมไปถึง Blockdit ด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันนะฮะในวันพุธที่ แปด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เรามาดูผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้นะครับทรรศนะ สาม คู่ที่ผมให้ไปนะครับ คู่แรกโบตันเปิดบ้านแพ้กับบาลี่ สามสอง นะครับ คู่ที่สองเบซิกตัสเปิดบ้านชนะอันคารากูคู หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็คู่ที่สาม คู่สุดท้ายนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเปิดบ้านแพ้กับดอร์ทมุนด์นะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยนะครับแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็ เอฟ ซี ของบังนะครับแล้วก็รวมไปถึงครอบครัวในบ้านด้วยนะครับที่ทำให้ผิดหวังนะครับเมื่อคืนนี้นะฮะแต่วันนี้ครับผมมาแก้ตัวให้นะครับ ไปที่คู่แรกเลยครับเป็นฟุตบอลตุรกีครับวันนี้คารากุมรักนะครับจะเปิดบ้านพบกับแทรบซอนสปอร์นะครับคู่นี้จะเตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับ เรามาดู head to head นะครับเจอกันมาห้านัดหลังสุดนะครับแทรบซอนสปอร์ชนะสามครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งแล้วก็คารากุมรุกนะครับชนะหนึ่งครั้งนะครับ ด้านผลงานห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านคารากุมรุกนะครับแพ้สองชนะสองเสมอหนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกเสมอเคเซลิสปอร์ไปสองประตูต่อสองนะครับเรามาดูทางด้านทีมเยือนนะครับแทรบซอนสปอร์ฟอร์มห้านัดหลังชนะสามแล้วก็แพ้สองนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกแพ้ซัมซันสปอร์ไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับ เรามาดูความพร้อมของทางเจ้าบ้านฟาติคารากุมรุกกันนะครับวันนี้จะไม่มีโคเรกุนเตอร์ดิมิทริออสคูเบลิสอันเดียเบโตราซีแล้วก็เควินราซันยาที่บาดเจ็บนะครับนอกนั้นพร้อมลงสนามนะครับวันนี้ก็จะใช้วาลตองเอเซลิกนะครับคอยปั้นเกมบุกแล้วก็จะมีมาเซานะครับเป็นตัวที่เด็ดในแดนหน้านะครับส่วนแทรบซอนสปอร์ทีมเยือนนะครับวันนี้จะขาด แนวรับตัวหลักอย่างฮุดยินสเติร์กเมนครับที่บาดเจ็บนะครับนอกนั้นพร้อมลงสนามนะครับวันนี้ก็จะเลือกใช้เอนิสบาร์ดี้นะครับเป็น playmaker แดนกลางแล้วก็จะวางเอดินวิสกากับปอลโอโนชูแล้วก็เทเซเก้เป็นสามประสานในแดนหน้านะครับคู่นี้แม็กกันเปิดออกมานะครับที่ เสมอไหนเสมอกันนะครับแต่ล่าสุดนะครับผมดูมานะครับ จะเอ็นเอียงไปทางแทรบซอนสปอร์นะครับวันนี้ผมมองว่าแทรบซอนสปอร์นะครับมีดีพอที่จะบุกมานะครับเก็บชัยชนะออกไปได้นะครับคู่นี้วางที่แทรบซอนสปอร์นะครับทั้งเรื่อง head to head เจอกันมาทั้งเรื่องฟอร์มปัจจุบันแล้วก็เรื่องความคงเส้นคงวานะครับแทรบซอนสปอร์ดูดีกว่านะครับคู่นี้วางที่แทรบซอนสปอร์จะบุกมาชนะฟาติคารากุมรุกได้นะครับ คู่ที่สองนะครับเราไปที่รายการฟุตบอลถ้วยยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับวันนี้คลับบรูซจะเปิดสนามยามเบเดลสตาดิโอนต้อนรับม่วงมหาการฟิออเรนติน่านะครับคู่นี้จะเตะเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีตามเวลาบ้านเรานะครับ เรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านคลับบรูซนี่ครับชนะสี่แพ้หนึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกชนะอันเวิร์ปไปสองประตูต่อหนึ่ง ส่วนฟิออเรนติน่าฟอร์มห้านัดหลังเนี่ยชนะสามแพ้สองนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกแพ้เวโรนาสองประตูต่อหนึ่งนะครับ เรามาดูความพร้อมของทางเจ้าบ้านคลับบรูซกันก่อนนะครับวันนี้กุนซืออย่างนิกกี้ฮาเจนไม่ต้องหนักใจไม่ต้องปวดหัวอะไรนะครับผู้เล่นตัวหลักทุกคนอยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตานะครับวันนี้ก็จะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับมีเตียโก้ยืนเป็นหน้าเป้านะครับส่วนสามประสานก็จะใช้ฟาราชูกูบรันส์ฮานวานเคนแล้วก็สคอปโอเซนนะครับคอยทำเกมลุกร่วมกันนะครับส่วนฟิออเรนติน่านะครับของกุนซือใหญ่อย่างวินเซนโซอิตาเลียโนนะครับวันนี้ ก็จะได้มาร์ติเนสกัวต้ากับลูก้าลานิเอรีนะครับมา ควบคุมเกมในแดนกลางนะครับ ก็คาดว่าวันนี้นะครับฟิออเรนติน่าจะจัดทัพมาเยือนในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับมีอันเดียเบลตินะครับยืนเป็นหน้าเป้าส่วนสามประสานในแนวรุกครับจะวางคริสตยองคัวเม่ลูคัสเบลทาแล้วก็นิโคลัสกอนซาเรสคอยทำเกมลุกร่วมกันนะครับคู่นี้ครับไม้กั้นเปิดออกมาที่เสมอไหนเสมอกันนะครับ เล็กแรกนะครับฟิออกุมความได้เปรียบได้ก่อนนะครับเปิดบ้านชนะ สามสอง นะครับวันนี้ผมเชื่อว่าฟิออครับจะรอเล่นลูกโต้กลับแน่นอนนะครับ ผมดูจากไฮไลท์เกมที่แล้วนะครับมองว่าคลับบรูซเนี่ยนะครับไม่น่าจะเอาพวกคัวเม่กับเบลทานอยู่เพราะมีความเร็วทั้งสองคนเลยนะครับแล้วก็มีเบลติที่เป็นตัวจบสกอร์ที่ไว้วางใจได้ในระดับหนึ่งนะครับคู่นี้นะครับผมมองว่าฟิออจะบุกมาไม่แพ้แน่นอนนะครับคู่นี้ผมเชียร์ฟิออนะครับให้บุกมานะครับชนะคลับบรูซนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้วางไว้ที่ฟิออเรนติน่าได้เลยครับ คู่ที่สามนะครับคู่บิ๊กแมตช์ของฟุตบอลค่ำคืนนี้นะครับ วันนี้เรอัลมาดริดครับจะเปิดสนามซานติอาโกเบอร์นาเบลต้อนรับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนี่ครับหลังจากที่นัดแรกนะครับเสมอกันมาสองประตูต่อสองนะครับ เรามาดูความพร้อมของทางเจ้าบ้านนะครับเรอัลมาดริดนะครับวันนี้ตัวหลักอยู่เป็นครบนะครับไม่ว่าจะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์โรดิโกจูดเบลลิงแฮมเฟเดริโกบาเบเดเอดูอาโดคามาวิงกาโทนี่โครส พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมดนะครับคาดว่าวันนี้นะครับเรอัลมาดริดจะจัดทัพในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับมีโรดิโก้กับวินิซิอุสจูเนียร์ยืนเป็นหน้าคู่นะครับส่วนแดนกลางครับวันนี้จะใช้จูดเบลลิงแฮมเอดูอาโดคามาวิงกาเฟเดริโกบาเบเดแล้วก็โทนี่โครสนะครับคอยประสานงานทำเกมลุกร่วมกันนะครับ เรามาดูความพร้อมของบาเยิร์นมิวนิกทีมเยือนนะครับวันนี้จะไม่มีผู้เล่นอย่างพวกคิงลิสโกมองซาซาโบอี้บูนาซาทาเร็กซ์บุตแมนราฟาเอลเกเรโรนะครับที่บาดเจ็บทั้งหมดนะครับและคาดว่านะครับคิมมินแจ ยังได้รับความไว้วางใจของโทมัสทูเคิลนะครับวันนี้น่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับสำหรับคิมมินแจนะครับดาวเตะชาวเกาหลีใต้นี่ครับ วันนี้นะครับคาดว่าบาเยิร์นมิวนิกครับจะจัดทัพมาเยือนในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับมีแฮร์รี่เคนยืนเป็นหน้าเป้านะครับส่วนสามประสานจะใช้ชามาลโมเซล่าโทมัสมูลเลอร์และเลรอยซาเน่คอยทำเกมลุกร่วมกันนะครับ คู่นี้ครับไมกันเปิดออกมาที่เรอัลมาดริดเจ้าบ้านนะครับข่มอยู่ครึ่งเมตรนะครับ ด้วยศักยภาพของเรอัลมาดริดนะครับที่ตอนนี้ฟอร์มยังดูมีความคงเส้นคงวามากกว่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็มีวินิซิอุสจูเนียร์โรดิโก้นะครับที่มีความเร็วทั้งคู่เลยนะครับถ้าวันนี้คิมมินแจลงนะครับผมว่าคิมมินแจน่าจะเอา โรดิโก้กับ วินิซิอุสจูเนียร์ไม่อยู่แน่นอนนะครับผมมองว่าวันนี้ วางไว้ที่เรอัลมาดริดนะครับจะเฉือนเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกได้นะครับแล้วก็จะตีตั๋วเข้าไปชิงชนะเลิศกับดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้วางที่เรอัลมาดริดครับ ครบถ้วนนะครับฟุตบอลสามคู่นะครับวันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดหัวใจด้วยนะครับแล้วนะครับใครที่ อยากจะได้ทัศนะเพิ่มเติมนะครับก็ กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ผมได้เลยนะครับเราจะมีกูรูนะครับคัดฟุตบอลมานะครับให้ทัศนะทั้งวันนะครับไม่ว่าจะเป็นโอเวอร์แรกนะครับหรือว่า เต็มเวลาเราก็มีกูรูนะครับให้ทัศนะทั้งวันนี้ครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกับผมได้ในวันพรุ่งนี้นะครับผมจะมาสรุปผลฟุตบอลให้แล้วก็จะมี ทีเด็ดมาแจกทุกวันเลยนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกับผมได้ในวันพรุ่งนี้นะครับกราบสวัสดีครับ